I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die with my heart on a trigger. They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive. Tonight. Sometimes to win, you got to sin. Don't mean I'm not a believer. And Major Tom will sing along. Yeah, they still say I'm a dreamer. They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive. Shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I want to live, not just survive.
And I'm gonna hide, hide, hide my wings tonight. You better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be.
โอ้ โอ้ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม เอ็น เอ็น Channel เหมือนเคย และวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ผ่าตัดมหาสนุกแป๊บหนึ่ง ใช้อีเมลนี้ครับ อยากจะมาผ่าไอ้บ๊อบ ก่อนอื่นเราต้อง สมัครอีเมลเรียบร้อย อือหือ นี่มาแล้วครับ ได้แล้ว ก่อนอื่น ทำยังไงครับ นี่ครับ นี่คือวิธีการเล่นจะอยู่ตรงนี้ครับ ต่อไปจะเป็นการเซ็น ลายเซ็นก้น กวนแบบบาทาครับ ลายเซ็นกวนบาทา ปีชีบาทาเรา เสร็จแล้วครับ นี่ครับเป็นลายเซ็นเราจาก คุณหมอนะครับ บอกห้าสิบอีกพีพีครับ ทำไปประมาณหนึ่งนาที เดี๋ยวดีครับ เอาหลุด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  แป๊บนึงนะครับ ขอตัดคลิปไว้ก่อนนะครับ โอเค ขอกลับมาพบกันใหม่แล้ว อุ้ย ยุบเออ มาผ่าตัดมหาสนุก เอ้า เราก็เล่นไปแล้วนี่ตรงนี้
Update.
Jesus Christ!
อืม เป็นลายเซ็นใหม่ผม มาผ่าตัดมหาสนุกครับ เริ่มแรกเราหาหัวใจกัน แต่คงใช้เวลาไม่ถึงสิบสองนาทีอะ วิธีการผ่าตัดนะครับ อย่างแรกก็คือ ทุกคนก็จะน่าจะโหลดเกมนี้มาเล่นกันนะ แป๊บหนึ่ง เอานี้ออกไปก่อน ทุกคนมาจะใช้ค้อนใช่ไหมครับ แต่ใช้นี้ดีกว่าครับ ดูครับ อุ้ย ดูครับ แป๊บๆมันก็ทำลายซี่โครงได้แล้ว แต่ค้อนมันต้องใช้เวลานาน ก่อนอื่นครับ เราจะเคลียร์ซี่โครงให้ไปไกลๆก่อนครับ นี่ครับ มันจะไม่เหมือนในคอม อืม เราเป็นเพิ่มอีก อี พี แล้วครับ เป็นเลเวลสอง เดี๋ยวครับ ขอเอา ไอ้นี่ก่อน กรรไกรหมอเอกก่อน เดี๋ยวกรรไกรหมอพีค่อยเอามาครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ต้องตัดด้านนี้ หยุด หยุดการไหลเวียนของเลือด อันนี้หัวใจก็สามารถดึงออกมาได้แล้วนะครับ เฮ้ย หัวใจไปเกาะตรงนั้นทำไม ไป เข้าที่เดิมครับ ต่อไปก็เอาหัวใจมาครับ แล้วก็เตรียมเวลาครับ จะใส่ครับ นี่ครับ ใช้เวลาไปห้านาทีนะครับ นี่ก็ผ่าตัดหัวใจเสร็จแล้ว อืม ต่อไประบาดต่อกันครับ เราจะมี สองการผ่าตัดทีละวันหนึ่งครับ ถ้ามีเสียงแทรกไปหน่อยก็ไม่เป็นไร ไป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  เร็วดิวะเบิ่งเวลาชิบหายเลย นี่ครับ เริ่มแก่การ ดึงไอ้ดึงไอ้นี่ออกมาก่อนครับ ดึงไอ้ตับไตไส้พุงหรือว่ากางเกงที่มันนุ่ง เว้ยเสียงมันโหนหูอะครับ ขออนุญาตปิดเสียงครับ ทำให้เสียงมันเบานะครับไม่ได้ปิดเสียงเลย นี่ครับการผ่าตัดอันแรกนะคะ นี่ครับต้องเล็งไปตรงนี้ครับ แล้วก็ผ่าตรงนี้ก่อนเลยครับ นี่ครับขยับแล้วครับขยับแล้วก็คือขาดครับ ตรงนี้ครับ อืมประมาณตรงนี้ นี่ครับขาดแล้วครับ เราฉีดยาชาให้ผู้ป่วยมันแบบ อันนี้ครับฟื้นรักษาตัวได้ แล้วก็อุ้ย เผลอไปแตะยานะครับ บอกก่อนนะครับห้ามไปแตะตรงเข็มมันนะครับ ถ้าแตะตรงเข็มมันอาจจะเป็นอุ้ยหล่นลงไปแล้ว ชิปแล้วครับ นี่ครับก็ผ่าได้แล้ว อย่าลืมมาผ่าสองจุด ตอนนี้เลือดเหลือสามพันครับ ต้องผ่าให้มันแบบดีๆครับ เราต้องผ่าตรงจุดถั่วครับ อืมอันนี้คือไตของคนเรา ไป ค่อยๆเอามาทีละอันครับ เรียบร้อยครับ ถึงคลิปจะสั้นไปหน่อยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ